สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องเรามีสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยครับ วันนี้จะพูดเรื่องวิธีการดูฝาถังน้ำมันว่าอยู่ฝั่งไหนของตัวรถครับ ฝาถังน้ำมันอยู่ฝั่งไหน แวะเติมน้ำมันทีไรจอดผิดฝั่งทุกที เพราะบางท่านอาจเกิดการสับสนระหว่างฝาน้ำมันของรถแต่ละคันครับ สังเกตง่ายๆ คือสังเกตจากหน้าปัดจอรถของคุณนั่นเองครับ โดยปกติแล้วการเติมน้ำมันควรเข้าจอดช่องจ่ายน้ำมันให้ถูกฝั่งกับตัวรถครับ เพื่อความสะดวกสบายในการเติมน้ำมันครับ วิธีสังเกต หากเราสังเกตบนหน้าปัดรถของเรา มันจะมีสัญลักษณ์รูปหัวจ่ายน้ำมันอยู่ และมีไฟส้มคอยเตือนเมื่อน้ำมันใกล้หมด นอกจากนี้ปลายเข็มลูกศรยังชี้ไปทางฝั่งที่เป็นที่อยู่ของถังน้ำมันด้วยครับ เมื่อปลายเข็มชี้ไปทางฝั่งซ้าย ฝาน้ำมันคุณก็จะอยู่ทางฝั่งซ้ายครับ เมื่อปลายเข็มชี้ไปทางฝั่งขวา ฝาน้ำมันคุณก็จะอยู่ทางฝั่งขวาครับ เหตุผลที่รถทุกคันไม่นำฝาถังน้ำมันอยู่ฝั่งเดียวกัน เนื่องจากรถบางประเภทมีการออกแบบการขับอยู่ในเลนซ้ายครับ เลยออกฝาถังน้ำมันให้อยู่ทางซ้ายครับ ซึ่งง่ายต่อการจอดและใกล้กับหัวฉีดครับคำเตือน ถ้าคุณจอดผิดฝั่งแล้วทำให้ต้องลากสายน้ำมันมาเติมอีกฝั่ง อาจทำให้รถเป็นรอยได้ เนื่องจากสายน้ำมันอาจไปโดนสีรถครับ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Happy DooDee Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ และแน่นอนว่าในคลิปหน้าก็จะมีสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยครับ ขอบคุณครับ